สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเนเน่
ค่ะ กับนาน่าแอนคิดนะคะ
แล้ววันนี้เราก็จะมานำเสนอดอกไม้อย่างตามเคยนะคะ ซึ่งดอกไม้ที่เราจะมานำเสนอต่อไปนะคะ มันก็คือดอกนี้ค่ะ มันเหมือนอันนี้นะ นี่มันเหมือนอันนี้มากเลยค่ะ ถ้าคนที่สังเกตอะค่ะมองดี
ดูนี่นะมันจะเป็นเศษๆนะคะ
ถ้าคนที่แบบมองดีๆนะคะ ก็จะแบบรู้สึกเหมือนว่ามันแบบเหมือนกันนะคะ
ลองหันไปทางนู้นสิคะมันจะมีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ค่ะแล้วมันก็
เพราะว่ามันเหมือน ดอ กที่เน่าค่ะ นี่
ใช่เหรอคะ ไม่ใช่ดอกที่มันยังไม่บานเหรอคะ
มันก็อันเดียวกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะ
เราจะเอาออกให้ดูนะคะ
มันแบบว่า
นี่ค่ะ
รู้สึก ดูต้นมะพร้าวแล้วเดี๋ยวคะ มันขาดใช่ไหมคะแล้วเขาก็มาปลูกตรงนี้เต็มเลย
แล้วตรงนี้นะคะมันก็คือส่วนของดอกพวงชมพูนะคะ มันเป็นดอกที่สวยเหมือนกันนะคะ แต่มันจะมีผึ้งตอมนะคะ แล้วทุกคนระวังผึ้งต่อยด้วยนะคะ คนที่มาตรงนี้ค่ะ แล้วที่เราอยู่ในจังหวัดนี้ก็คือจังหวัด
โสไทย
สุโขทัย นะคะ แล้วพวกเราจะให้ทุกคนนะคะ ดูกับดอกอันนี้นะคะ ถ้าทุกคนดูเสร็จแล้วให้ทุกคนคิดนะคะว่าดอกมันเป็นอะไร มันคืออะไรนะคะ ดูค่ะ
แล้วดูสิคะมีดอกสีมา
หันมาเลย หันมาเลย
ขายดอกสีแดงด้วยเฮ้ยดอกนี้สวยป่ะ
มันจะติด ทุกคนคะทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมคะ
ทุกคน
ตอนที่พวกเราพูดนะคะพวกเราจะพูดเฉลยชื่อไปแล้วนะคะ ก็คือดอก พวงชมพูนะคะ มันทุกคนจะเห็นว่ามันมีดอกสีแดงเพิ่มขึ้นมานะคะ ดอกเข็มค่ะ
เข็มนะคะ
ใช่ค่ะ ดอกเข็มที่เราเจอนะคะ มันเป็นสีดำนะคะ มันจะเป็นสีแบบ
สีแดง
สีแดงนะคะ
มันถ่ายนี้ด้วย
ส่วนผึ้งที่เราเห็นนะคะ ทุกคนคิดว่าเป็นผึ้งอะไรคะ
น่าไปยืนตรง เป็น คิดว่าเป็น มิ้ม เป็นมิ้น นะคะ หรือว่าผึ้งน้อยนั่นเอง
นี่ อันที่เราเฉลยไปครึ่งคลิปนะคะ
สวัสดีค่ะ อันนี้คือดอกนี้นะคะ ดู มันเป็นดอกเข็มนะคะ
ดอกอะไรคะเนี่ย ชื่อว่าดอกอะไรคะ
ชื่อว่าดอกเข็มนะคะ
ใช่ดอกเข็มเหลืองค่ะ
แล้วมันก็จะมีไส้ข้างในด้วยลองแกะดูนะคะ นี่มันแกะไปแล้วนะคะ
นี่มันเหมือนอันนี้เลยค่ะ
ดู นี่ดูบนมือเราเสือค่ะมันจะมีน้ำหวานออกมาใช่ไหมคะ
ถ้าเราดูดค่ะ
อันนี้ต้นสีแดงที่เรารีวิวไปเมื่อกี้นะคะ แล้วมันก็สวยมากแต่มีผึ้งตอมอยู่
นี่ค่ะทุกคน นี่คือต้นมะพร้าวนะคะ ที่เราอยากให้ดู
อือฮึเป็นไงคะ
ต้นมะพร้าวทุกคนจะสังเกตว่ามี แล้ว ดิฉันอยากให้ทุกคนดูนะคะ
นี่น้ำมะ
ว่ามะพร้าวมันมีกี่อัน มีกี่ชิ้นนะคะ
อันนี้หวานกว่า
แล้วมารีวิวดูอีกค่ะ
คะ
มาดูต่อค่ะ
พอ
หวาน
แมวของเรา มันกำลังจะทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วไปเจอกันตอน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้ ไปแล้วนะคะ